นี่อาจจะดูแพงไปหน่อย แต่มีลูกค้าหลายคนที่ได้รับสินค้าแล้วรู้สึกเสียดายที่ไม่ได้ซื้อเพิ่ม และถามฉันว่าจะสามารถซื้อได้อีกเมื่อไหร่ เสื้อผ้าตัวนี้ดีจริง ๆ ดูวิดีโอนี้แล้วกรุณาซื้อตอนนี้ เลยการซื้อสินค้าหรูหราด้วยราคาลดแบบนี้เป็นเรื่องยากมากถ้าวันนี้ซื้อไม่ได้ อาจจะไม่มีโอกาสซื้ออีกแล้ว ถึงจะรู้จักกับเจ้าของก็ไม่มีผลเสื้อผ้าตัวนี้ เป็นสินค้ายอดนิยมของเรา ในช่วงตรุษจีนปกติในร้านแบรนด์หรูจะมีราคา 4,450 บาท แต่เรามีในคลังเพียง 200 ตัวเท่านั้น เพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่เราได้เตรียมโปรโมชั่นลด 20%เพื่อนบางคนอาจสงสัยว่าเป็นของแท้หรือไม่ ถ้าไม่ใช่ของแท้เราจะไม่รับเงินเลยซับในมีขนแกะที่ดีที่สุด รับประกันความอบอุ่นในการสวมใส่ตลอดเวลา และเนื่องจากเป็นแบรนด์หรู คนที่เคยใส่เสื้อผ้าราคาแพง จะรู้สึกถึงความเหนือกว่าอย่างแน่นอนการันตีของแท้ไม่ต้องกังวลว่าเป็นของปลอม เรามีรายงานการตรวจสอบคุณภาพ ที่ได้รับการรับรองจากรัฐหากซื้อไปแล้วไม่พอใจ เรายินดีคืนเงินเต็มจำนวนโดยไม่หักค่าใช้จ่ายคลิกที่ลิงก์ด้านล่างของวิดีโอได้เลย